พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้า เซาเซา อย่าฟ้าวว่า เชิญมาเบิ่งด้วยหู เชิญมาดูด้วยตา มันสิเศร้าบ่อนจั่งใดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ สบายดีครับพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับ สวัสดี
สุ่มพ่อเสี่ยง สุ่มพ่อเสี่ยงเฮ็ดไว้ของเพิ่นนอน
อ่ะนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ยามบรรยากาศในมื้อเช้า มากับไอ้ทิวหน่อยนิทานก้อมคือเก่า พอดีมาตรวจสอบซุ้ม
โอ้ ซุ้มเพิ่นคือมาตรฐานแท้ สองชั้นเนาะ
<laughs> แม่นอีหลีบ่ เสยเบิ่ง เบิ่ง สองชั้นเนาะ เบิ่งชั้นใต้กันนะทิว เออ ชั้นใต้อะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดกันยุงบ่ เอา ลองเบิ่งก่อน ขึ้นได้อีหลีบ่วะ
โอ้ย ก็นั่งร้านเนาะ มันบ่เฮ็ด
ว้าย เดี๋ยว
เอ้ย
เข้าท่าวะ
โอ้ สองชั้นเนาะ โอ้
สุดยอด สุดยอด มันตัดไม้อยู่คาตัวนั้นมากัดนะ
เออ
สาดปูอีกบัดเนี่ย
เพิ่นบอกว่ามานอนโลดเด้อว่าซั่น ผู้ใดบ่ทันมีซุ้มว่าซั่น โอ้ย บ่มาแล้ว
เป็นจั่งใด
มันก็บ่คือ
<laughs> เป็นตาย้าน <laughs> ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าย่างเลาะให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ครับเป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างที่เพิ่นสิเฮ็ดซุ้มพี่น้องครับ เพิ่นสิเฮ็ดซุ้มไว้ถ้านอนเฝ้าข้าวลาน บัดนี้สิเอามาอธิบายอันนี้ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งชัดเจนนะครับ ว่าลักษณะที่เฮาทาลานแล้วเนี่ยครับ มันเป็นลักษณะแบบใดที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ไอ้ทิวครับ เวลาที่เฮาสิเอาเข้าเนี่ย ไอ้ทิว เฮาฟาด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 ลงใส่ลานแล้วเฮาสิมีกระบวนการใดที่สิเอาเข้าครับ เฮาต้องใส่หยัง
ฟอย
ฟอยคือเก่า
ฟอยเนี่ย
ฟอยต้อม ต้อมเขา
มันสิมีฟอย ฟอยหนามค้อม
ครับ
ฟอยหนามค้อมนี่ มันสิกวาดเอาพวกใบเขานี่ออก นี่ นี่ นี่
ครับ มันสิมีสองฟอยบ่
แม่น แล้วก็ฟอยขัดมอน
ฟอยขัดมอน โอ้ นี่ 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 เอาฟอยขัดมอนให้พี่น้องเขา
ฟอยขัดมอนนี่ปัดเขา
เอา เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งฟอยขัดมอน พี่น้องเขาเคยเห็นบ่ครับนี่
ขัดมอน
นี่ ใส่ต้นหญ้า เออ เอา พี่น้องหลายคนก็สิว่า เอ้า พากันอันมาตีข้าวใส่ขี้ดินแม่นบ่ แต่ว่าอันนี้เพิ่น
ขี้ควายนะครับ
ขี้ควายครับ เพิ่นเสียลานแล้วกวาดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนี่ย มันบ่ไปเด้ครับ ดินบ่ไปเด้ครับ บ่คือจั่งเฮาปัดพื้นปัดหยังเด้ เนี่ย มันบ่ได้ขี้ดินไปกอง สมมุติ
เพราะว่าเฮากวาดไปแล้วไปกองกัน
ครับ
ไปกองกันเป็นกองแล้ว แล้วเพิ่นก็สิวีอีกเทื่อนึง มันสิมีวี
ครับ
วีทางใดล่ะ ทางคุณ
ใส่ โอ้ ใส่วี
ใส่วี วีปัดอิหยังเบาๆ มันก็สิออก
แล้วเขาเพิ่งตัก ตักเข้าใส่สอบแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่สอบ สอบอยู่บ่ครับทิว
ใส่สอบคือกัน ลางเทื่อก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เทจาน
เทจาน
เทจานคือ เขาเจ้าสิรถมาปั๊บแม่นบ่
ครับ
จอดท้ายปั๊บ เทจานเอาถัง ตักใส่ถังใส่คุก็ไปเททั้งรถเลย
ครับ
นั่นน่ะรถก็ไปจอดเทียบกับเล้า
ครับ
ก็เท
ตักอยู่รถ
ตักใส่เล้าเลย
ป้าด พี่น้องครับ กระบวนการของคนโบราณตั้งแต่ก่อน แต่กี้ ไอ้ทิวเกิดมาเห็นสมัย
อันนี้ยาม
เกวียนบ่
ยามเฮาสิไปสีแม่นบ่ ยามสิไปสีก็ใส่ตาไป หาบ ลางคนหาบ ลางคนก็ ใส่เป็นหาบเป็นหยังไป
ใส่ตาเข้าไปสีก็นั่งถ่าเอาในมื้อนั้นเลยบ่ครับ
แม่น
แต่เก่าเฮาสิไป
ถ้าบ่ฟ้าวก็สิไม่หันละ เขาเจ้าสิเฮ็ดให้
ครับ
คันฟ้าวก็จั่งถ้าเอา
ครับ โอ้
ให้ข้อยแน่ ข้อยฟ้าว เออ ก็ได้อยู่
โรงสีก็คือซุมื้อนี้บ่ครับ โรงสีแต่เก่า
แม่น
หรือเพิ่นใช้โคกมอง ไอ้ทิวเกิดทันสมัยโคกมองบ่ครับ ที่เพิ่นตำข้าวฟัดอะ
บ่ทันดอก เกิดมาก็คือทันอยู่โรงสีอยู่
โอ้ ทัน
แต่ว่าบ้านเฮานี่ เกิดมาก็ทันไฟฟ้าอยู่ แต่ว่าบ้านติดกันคือบ้านน้อยหนองแงนนี่
ครับ ครับ
บ้านหนองแงนนี่บ่ทันมีไฟฟ้า ตัด
ครับ พี่น้องหลายคนก็ถามว่าไอ้ทิวอยู่อำเภอใดจังหวัดใดนะครับ ก็ถามเข้ามาหลายที่ปล่อยคลิปนะครับ อยู่บ้านนาโพ ตำบลนะครับ
ตำบลโพธิ์ทอง
ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ตอนนี้ไอ้ทิวอายุ 38 ปีเด้อนะครับ ตอบคำถามพี่น้อง
ตอนเป็นเด็กน้อยแต่กี้เนาะ ไปอยู่บ้านพ่อใหญ่ ที่จริงเพิ่นเป็นพ่อลุงนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นเป็นพ่อลุงใหญ่กว่าหมู่
ครับ
ก็เลยเอิ้นเพิ่นพ่อใหญ่นะ
ครับ
ไปอยู่บ้านเพิ่นน่ะบ่มีไฟฟ้า
ครับ
มีหนองน้ำใหญ่ๆ ยามมื้อแลงมา ค่ำลงมาดับไฟ เอ้ย ค่ำลงมานี่ คือมิดเลย บ่มีเสียงอีหยัง โทรทัศน์ ทีวีอีหยังบ่มีเลย
ครับ
ยามมื้อแลงมา แมงหิ่งห้อยไหม
ครับ
แมงหิ่งห้อยบินม่อง ม่องเหลี่ยม ม่อง ม่อง โอ้ย
ครับ
ยามแลงมาก็เมื่อยเพลียก็หิวนอนก็นอนตะเว็นเด้ สมัยคน
ครับ แม่น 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 แม่นครับ เป็นจั่งใดครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงของบ้านเฮาในปัจจุบันนี้ ที่หวนคิดฮอดตั้งแต่เป็นเด็กน้อยบ่ครับ ไอ้ทิวครับ
คิดฮอดเลย คันเห็นแมงหิ่งห้อยยามใดคือพ้อแต่ดงคูพู้นแหละ บ้านคูเมือง
ครับ โอ้ สิคิดมีภาพแห่งความทรงจำนะครับเนาะ แม่น อาจารย์ศรีจึงเกิดแรงบันดาลใจเฮ็ดให้จัดงานนี้ขึ้นมา
แม่น
อีสานในความทรงจำครับพี่น้องครับ คิดฮอด คิดพ้อนะครับ ตั้งแต่เก่าตั้งแต่ก่อน วิธีการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนในการเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำของพี่น้องชาวอีสานตั้งแต่ก่อนนะครับ กว่าสิมาเป็นข้าวให้เฮาได้กิน กว่าสิมากินข้าวเป็นข้าวให้เฮาได้รับประทานครับพี่น้องครับ มีขั้นตอนหลายรูปแบบหลายอย่างครับพี่น้องครับ
นี่คือเฮ็ดแบบ เฮ็ดนาแบบ เฮ็ดแบบคุณภาพอีหลี
ครับ
ทุกมื้อนี้ก็มีตั้งแต่รถ ใช้รถเกี่ยวมา เกี่ยวไปก็ตาก มาตากเกลื่อนถนน
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เพราะมันเกิดจากหยัง เกิดจากข้าวบ่มีราคา
ครับ
คนก็เลยเฮ็ดแบบมักง่าย พอเฮ็ดแล้วแล้วก็ไปฟ้าวไปหาเฮ็ดแนวอื่น
ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ แม่น แม่น
ถ้าข้าวมีราคา ผู้ใดสิบ่เฮ็ดดีๆ
แม่น แม่นครับ ไอ้ทิวครับ ถูกต้องครับ ข้าวบ่มีราคาก็เฮ็ดอะลุ่มอล่วยไปเนาะครับ แม่นเฮ็ดหลาย
บ่ได้กินเนาะ
แม่นเฮ็ดหลายก็บ่ได้แม่นบ่ครับ
มันเฮ็ดหลายก็บ่พอสิได้ มันเอาง่ายๆ อาชีพชาวนานี่ คำว่าอาชีพนี่มันบ่เหลือแล้ว
ครับ
มันมีตั้งแต่เฮ็ดไว้แต่กินซื่อ
ครับ
ขายก็บ่พอสิได้กำไร
ครับ
คนไทย คนชาวนานี่บ่ 100 เปอร์เซ็นต์นี่ เฮ็ดนาน้อยนักน้อยหนาสิได้กำไร
ครับ
เป็นกอบเป็นกำ
แม่นแม่นแม่น
สิเลี้ยงชีวิตเจ้าของไปหมู่ปีนี่
ครับ
น้อย
น้อยครับ
ถึง 10 เปอร์เซ็นต์บ่
รวมถึงครอบครัวผมเองครับ อ้ายทิวครับ แต่ก่อนนี่กระบวนการนี่คือสิใช้การเกี่ยว การเกี่ยวมือ แต่ปัจจุบันนี่เปลี่ยนจากเฮ็ดนาหลายๆ ก็ไถเฮ็ดอ้อยไป เฮ็ดนาพอได้กินครับบัดนี้ครับ
จากป่าข้าวกลายเป็นป่าอ้อย
แม่นครับ อันนี้รวมถึงครอบครัวของผมเอง เป็นจั่งซั้นครับ
ถ้าข้าวมีราคาผู้ใดสิบ่เฮ็ดดีๆ เนาะ
แม่น แม่นครับ ไผก็ถนอมเอาให้มันได้ตั๊วเนาะครับเนาะ
ก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานแนวอื่นแม่นบ่
ครับ แม่นแม่น โอ้ อ่ะ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
ปานนั้นอยากให้แต่ชาวนาเฮ็ดดีๆ ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่ละ ก็มันสิมีการวิวัฒนาการไป
ครับ บัดนี้ครับ ในความรู้สึก อ้ายทิวมีความภูมิใจส่ำใดที่เฮาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำ แม้นเฮาสิได้เงินจากเขาอยู่ แลกกับเงินอยู่ แต่เฮาเป็นคนที่เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้คนทั้งประเทศได้กิน
แต่เฮานี่คือ มันสิได้สิเสีย
ครับ
มันสิลุกปานใดก็ตามแต่ละปีนี่ ความเป็นชาวนานี่ ลูกชาวนานี่
ครับ
มันต้องเฮ็ด มัน
ครับ
สิได้
แม่น สิเสีย แม่น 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 แม่น
คือเก่า
ต้องเฮ็ดนะครับเนาะ คันได้ขึ้นชื่อว่าอาชีพชาวนาแล้ว
คือจั่งอ้ายปีกายนี่ อ้ายขาดทุนหลายเด้
ครับ
ฝนก็ขาด นะ ยามน้ำมาคันแทขาด คันแทอ้ายขาด จักว่าจักปอง
ครับ
ขาดห้าปอง เบิด <laughs> เงินจ้างเขาเจ้าปานคันแท
<laughs>
เบิด 5,000
เบิดเงิน 5,000
แม่น
ทั้งจ้างคันแท ทั้งจ้างหว่าน จ้างไถ
แนวอื่นบ่ต้องเว้า เอาตั้งแต่ปานคันแทนี่
5,000 ก็ <laughs> แต่ค่าปานคันแทก็ 5,000 ครับพี่น้องครับ ถามว่าบ่ได้หยังบ่ บ่ได้ครับ เอ้า สิถามหากำไรบ่ได้
พอปานคันแทแล้วแล้ว น้ำบ่มาครับบาดนี้
ครับ
<laughs> ปานคันแทงามๆ แล้ว ฝนบ่มาครับ
ครับ
เฮ็ดโพดุลนี่เฮ็ดคัก
ครับ
คันแทผมปองใหญ่แท้ๆ เด้
ครับ
บัก ปวงละประมาณ 5 เมตร
พุ้นอะ ไปเบิด
เป็นแถบ
โอ้ แต่ว่าหั่นก็ร้อยเอ็ด อุบลราชธานีเนาะ ได้รับผลกระทบก่อนหมู่เนาะ ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ แม่นบ่ เสลภูมิก็แม่นตั๊วครับ ช่วงน้ำท่วมมาปีกายนี่
พวกเขาเจ้าว่าเนาะ ป๊าด เบิดตั้งว่า 5,000 เจ้าสิไปป้านมันเฮ็ดหยัง พ่อใหญ่ทิว ว่าซั่นว่า
ครับ
คือบ่เอาเงิน 5,000 ไว้ไปซื้อข้าวกิน ว่าซั่น
ครับ
โอ้ย คันบ่ป้าน คันบ่เฮ็ดก็ลิโตนข้าวแหม
ครับ แม่นแม่น เฮาได้เฮ็ดแล้วเนาะ
แม่นแล้ว ผู้อื่นบ่แม่นชาวนาแม่นบ่
ครับ
ชาวนาเห็นต้นข้าวนี่ มันลงงองแงงลงนี่ เป็นลิโตนนี่
ครับ มีความ
ถ้าบ่เฮ็ดก็คือจั่งเจ้าของสิขี้ร้ายแฮง
เออ แม่นแม่นแม่น โอ้ย นาเจ้าคือขี้ร้ายแท้
ขี้ร้าย
ผู้ใดย่างไกล
ปล่อยปละละเลย เดี๋ยวมันแท้ขาดก็บ่ปานเนี่ย
ครับ
อีกความหนึ่งเลยว่า
แม่นแม่น บาดนี้ครับ มีความภูมิใจจั่งใดที่ได้เฮ็ดข้าวให้พี่น้องทั้งประเทศกิน เป็นไงครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่ภูมิใจเลยครับ ก็เป็นชาวนาเนี่ย เขาเจ้าจึงว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติแม่นบ่ครับ
แม่น รู้สึกว่า คิดว่าได้เกิดมาเป็นชาวนานี่ก็คิดว่าบ่เสียชาติเกิด
ครับ
ได้เห็นอิหยังหลายๆ ต่างๆ หลายๆ แล้วก็วิถีชีวิตเฮา สิ่งที่เฮาเคยเฮ็ดมากับพ่อกับแม่ ก็เห็นนั่นเห็นนี่ ก็เกิดมาในยุคที่การเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของเทคโนโลยีต่างๆ เนาะ
ครับ
ถือว่าเห็นหลาย
เห็นหลาย
เห็นหลายยุคนะ
ครับ แม่น
เกิดยุคหลังมาก็สิบ่เห็นยุคก่อน
ครับ
อันนี้เกิด
เกิดในทั้งกึ่งกลางนะครับเนาะ
กึ่งกลางกันเห็นหลาย
คือจั่งพวกผมครับ พวกผมเกิดมาในยุคที่กำลังพัฒนาครับ
แนวใดเฮาเคยเห็นเว้าให้เด็กน้อยรุ่นฟัง
คิดบ่ออก ผมก็คิดบ่ออกเนี่ย อย่างเช่นตีข้าวเนี่ย ผมสิบอกตรงๆ เลยครับว่าบ้านผมนะครับ ผมเกิดมาทันสมัยที่ใช้ดังเขียว หรือว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นกะแยงเนาะ แยงเขียวปู บ้านผมเกิดมาในเอาแยงปูแล้วก็พากันกะเฮ็ดอยู่ขนข้าวขึ้นลาน แต่ในการขนบ่ได้ใช้การหาบครับ ใช้รถอีแต๊กครับ ไอ้ทิวครับ ใช้รถอีแต๊กขนมาถ่อน มาถ่อน มาถ่อน แบบนี้ครับ อันนี้ทันสมัยนี้ แต่ปัจจุบันนี้ครับ บ้านผมนี่ย้อนขึ้นไป 3 ปีขึ้นหลัง บ่มีการดำนาแล้วเด้ครับ ไอ้ทิวครับ ไถดีๆ ครับ ใช้แล้วก็รถไถส้ม หว่าน ฮอดยามก็รถเกี่ยวตาก
หญ้าขึ้นอากลาก
แม่นครับ แต่ว่าก็ต้อง
ใส่สารเคมีอีก
ใส่ครับ ยอมรับว่าต้องใส่ครับพี่น้องครับ ต้องมีส่วนนี้เข้ามาซอย
แต่ลางคนก็ถ้าจังหวะดีเนาะ ก็ไถไปสองรอบ ไถแล้วก็หว่านแห้ง
ครับ
หว่านแห้ง ถ้าข้าวเกิดก่อนจักคาฝ่ามือแล้ว ฝนจั่งตกมาก็ เออ ผ่าน
ผ่าน ครับ
ผู้ลางคนโชคร้าย ไถปุ๊บ พอหว่านปุ๊บ ฝนตกลงพร้อมกันเลย
<laughs>
หญ้ากับข้าวเกิดซ่ากันแล้วบัดนี้
แม่น แม่น แม่น
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ครับ
ผู้ลางคนดูหลกก็แม่นอยู่
ครับ
ผู้ลางคนบ่มีเวลาสิมาหลก
หลายเวียกเนาะ ลางคน
เขาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานแนวอื่นนำแม่นบ่
ครับ
หญ้าก็ขึ้นแล้วบัดนี้
หวาย
ข้าวแล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ครับ
ตัด ก็จังหวะตัดแน่ ฝนมา ฝนมา น้ำท่วม น้ำหงหญ้าก็ตัด
ครับ
หาลางเทื่อฝนบ่มานี่บัด ข้าวเหลือง
ช่วง
บ่เห็นฮอด
ช่วงที่มันขาดฝนเนาะ เป็นตาใจหายคือหยังนะ พ่อแม่อุกอั่ง โอ้ย ปานใดได้แต่นบมือขอฟ้าบัดนี้ครับ แม่นบ่ครับ ชาวนานี่อาศัย ปัจจัยหลักที่ชาวนาอาศัยคือฝนนะครับเนาะ ฝนซึ่งเป็นทรัพยากรจากธรรมชาติที่เป็นอีหยังที่ประเสริฐที่สุดนะครับ มาหล่อเลี้ยงชีวิตคน แล้วก็หล่อเลี้ยงชีวิตพืชทั้งโลกนะครับ นี่คือปัจจัยหลักเลยครับ ฝนนี่ครับ อ่ะ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ที่มีความรู้สึกของไอ้ทิวนะครับ พี่น้องครับ เฮายังดำเนินการต่อ อันนี้ครับ เพิ่นเอิ้นว่าม้า พี่น้องครับ ฮู้แล้วว่าม้า อันนี้ก็
ตั้งฟาดเขา
อันนี้ โอ้ ตั้งบ่ เออ ม้าเนาะ แบกเนาะ ขาม้า แล้วนี่ตั้งฟาดเข้า อันนี้เด้ครับ
อันนี้ไม้ตั้งมือ
ไม้ตั้งมือ เออ นี่ พี่น้อง
ไว้แต่คีบมัดเข้า
ครับ นี่คือระบบนะครับ อันนี้เพิ่นยังตีบ่ทันได้บ่หือ เคยฟาดบ่ไอ้ทิวน่ะ
เคย
บ่
ฟาดจนมือโพง
บ่ นะครับ อันนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เริ่มพิธีครับ
แนวง่าย ฟาดง่ายก็คือข้าวเจ้า
ครับ
มันเบา เจ้าของผู้น้อย
<laughs>
ฟาดก็เยอะยกบ่ขึ้น
อันแต่เก่าแต่ก่อนได้ยินข่าวที่ว่า ได้ยินอาจารย์ซีนโซนนี่ล่ะเว้าว่า เนี่ย กวางจั่งซี้ เพิ่นสิเอาเหล้า ไหเหล้าไปเสียซุกอีหลีบ่ครับ
เสี่ยงกรมสรรพสามิตตะกี้
บ่ครับ
สมัยตะกี้
เหล้าโทเป็น
เสี่ยงก่อน เฮ็ดก่อนเหล้าสิเป็นเนาะ
ครับ
เฮ็ดตั้งแต่ตั้งล้อมเขาสิเสี่ยงเหล้าไว้
ครับ
ซั่วสิขนเหล้าขึ้นลาน เอ้ย ขนข้าวขึ้นลานแล้วแม่นบ่ ขนข้าวขึ้นลานแล้ว เอิ้นหมู่มาฟาดอะ ฟาดไปฟาดไปก็ ไอ้เห็นไหเหล้าก็ แขกบ่ แขก ครับ ฟาดเขาเนาะ ฟาดไปฟาดไปก็ พอไหเหล้าออกมา
เออ กินม่วนกุ๊บ
ม่วนกุ๊บ
โอ้ นี่มันเป็นประเพณีเนาะครับเนาะ คนอีสานเฮ็ดกันต่อมาเนาะ ได้ยินอยู่ครับ
นี่ อีพ่อพาเพิ่นเฮ็ดจังซี่ นี่เห็นบ่ ห้อยก้นจังซี่เห็นบ่
ครับ
ก้นแบ่งคันแท้
ครับ ครับ ครับ
ฝังเหล้าไว้
บ่
ฝังเหล้าไว้ในหั่นแหล้ว
เสี่ยงกรมสามิตติ
แม่น เสี่ยงกรมสรรพสามิต สมัยตะกี้เหล้าสาโทนี่มันเฮ็ดกินเองก็
ผิดกฎหมาย
เนาะ โตก็แปลกอีหลีนี่
เนาะ
เนาะ เฮ็ดกินเอง
มันเป็นภูมิปัญญาของพี่น้อง เอาคือว่าหั่นล่ะว่าครับ มันบ่ได้มีการผ่านกระบวนการของเพิ่น เพิ่นก็ มันสิบ่ได้อุดหนุนของเพิ่นครับ <laughs> นะครับ อ่ะ นี่คือวิธีการ ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งครับ ไอ้ทิว คอมเมนต์นั่นบอกว่า ขุดหลุม ขุดหลุม เพื่อหยังว่าคัดข้าวปลูกแล้วขุดหลุม สิเอาข้าวปลูกลงหลุม เคยเห็นบ่ครับ เพิ่นว่าเอาอีหยังปูข้างใต้แล้วก็สิเอาข้าวปลูกไว้ในหั่น ฮอดปีต่อไปก็ขุดข้าวปลูกมาแช่ เคยได้ยินบ่ครับ เคยเห็นบ่แบบนี้
บ่ มีตั้งแต่ เห็นบ่ รอมมันสิมีรอมข้าวใหญ่
ครับ อันนี้รอมข้าวใหญ่บ่
แล้วสิมีรอมน้อย คือรอมข้าวปลูก
ครับ รอมน้อย
รอมข้าวปลูก รอมน้อยๆ อยู่ทางข้าง
ครับ
แล้วผู้หญิงนี่สิมาคัดพันธุ์ข้าว สมัยตะกี้บ่ค่อยได้ซื้อพันธุ์ข้าวง่ายๆ บ่ได้ซื้อพันธุ์ข้าวใหม่เด้
ครับ
เรียกฮวงข้าวแต่ละฮวงนี่ มันสิเป็นลักษณะสายพันธุ์ของมัน
ครับ
แต่ละสายพันธุ์นี่ ข้าวเหนียว ลักษณะสายพันธุ์ของมันก็คือเป็นเม็ดแบบใดนะ
ครับ
ข้าวเจ้าของที่ปลูกนี่เป็นลักษณะสายพันธุ์เป็นเม็ดแบบ
มันปนบ่จั่งซี้บ่ครับ
เออ ถ้าเห็นแปลกๆ มา เฮาก็ถอดถิ่ม ถอดถิ่ม ถอดถิ่ม บ่ให้เขาแกม
โอ้
พวกข้าวหมาแยงก็คือข้าวที่มัน
ข้าวหมาแยงนี่มันคือข้าวหยังบาดเนี่ย
ข้าวหมาแยงนี่คือข้าวที่มันสายพันธุ์มันเปลี่ยน เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะ คือมันถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาในทางที่บ่ดีนะ
ครับ ให้พันธุ์บ่ดีแล้ว ผิดเพี้ยนไปแล้ว
เออ คันแม่นคนก็จั่งซี้ล่ะ ถอดออกมาบ่คือหมู่
<laughs> นะครับ ต้องเรียนให้ทราบนะครับ ไอ้ทิวผู้น้อยซื่อครับ แต่ว่าสุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็วิวัฒนาการต่างๆ
เป็นสายพันธุ์ที่บ่ดี เขาเจ้าก็ถอดออก
ปกติทุกอย่างนะทิวเนาะ
เอาไปเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดหยังมันก็สิแข็ง ข้าวหมาแยงนี่แข็งดิ
ครับ
ถอดออกมาแข็ง คือข้าวหมาแยงนี่มันเป็น ถ้าสังเกตเบิ่ง เคยเอาไปดำเบิ่ง ดำเบิ่ง บวก
<laughs> ดำลองเบิ่งซื่อเนี่ย
ดำลองเบิ่ง
โอ้
ไอ้ดำนาไปดำไปดำไปแล้ว คันพ้อข้าวหมาแยงปั๊บ ไอ้ถอดออก ถอดออก ถอดออก เก็บไว้ เก็บไว้ ไอ้ลองเอาไปดำ
ดำแต่มันล่ะติ
ดำแต่มัน <laughs> บาดนี้ขึ้นเร็วเร็ว
ครับ
ขึ้น ขึ้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันเป็นข้าวน้ำ
ครับ
สังเกตเบิ่งแล้ว
โอ้
น้ำท่วมมันซัดท่วมท่วมท่วมขึ้น
ครับ แซงกับน้ำเลยบ่ครับ
เม็ดฮวงนี่ โอ้ย ฮวงนี่หนักโอนโตนเด้
ครับ
แต่ว่าแข็ง
โอ้ แต่ว่าแข็ง
เม็ดสั้นๆ ปลายเม็ดมันสิเป็นมุม เป็นสีเข้มๆ กอบักใหญ่แต่ละเหง้า
ครับ ครับ
แต่ว่ากินบ่ได้
แต่ว่างามอยู่ แต่ว่ากินบ่ได้ แข็งติ
แต่ขนาดเอามาฟาดให้ไก่นี่ ไก่ยังบ่เคี่ยเลย บ่กิน
<laughs> โอ้ นี่ข้าวมะแยงนะพี่น้องนะ ความรู้อีกแบบหนึ่ง ผู้หญิงก็สินั่งคัดข้าวเอาพันธุ์ที่ดีล่ะติ
แม่น
เอา พี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์ว่าสิมีการขุดหลุมเอาหยังปูนี่ละ แล้วก็เอา
ก็บ่เคยเห็นคือกัน
เอาพันธุ์ข้าวปลูกอะแช่ลงไปในหั้น แล้วก็ถมหลุมไว้ที่ฮอดปีต่อไป มาขุดพันธุ์ข้าวปลูกไปแช่น้ำ
นี่แหละ อันนี้มีแต่แยกรอมแล้วก็พอแยกคัดสายพันธุ์แล้วแม่นบ่
ครับ
ฟาดตามปกติ แยกฟาด ฟาดเด้
ครับ
แยกฟาด ฟาดแล้วก็ใส่สอบไว้
ครับ
ก็ไว้นำหมู่ ก็แยกไว้แล้วก็เฮ็ดสัญลักษณ์ให้มันแปลกๆ หมู่นี่คือสอบข้าวปลูก
ครับ
เออ บ่เอาไปกิน สอบข้าวปลูกคือบ่เอาไปกิน
ครับ
บางคนก็เฮ็ดไว้หลายแน่ ห่าหมู่ขอ
ครับ แม่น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 
อันบางคนก็ อันข้าวปลูกแนวข้าวปลูกข้อยบ่ยัง จงไว้นำแน่เด้อ
เปลี่ยน ครับ
เออ ก็จ่งไว้แต่เผื่อหมู่ นาผู้ใดได้ดีได้งามกว่าหมู่เนาะปีนี้จังซี้นะ นาผู้ลางคนก็น้ำท่วมตายเบิด
ครับ อาศัยผู้เพิ่นนาท่งใหญ่
แม่น
นะครับ นี่ครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ โอ้ ขอบคุณอ้ายเทียวหลายๆ นะครับ ที่ให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดนาแบบโบราณนะครับ คลิปนี้ก็สิปิดไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะครับ อ้ายเทียวเนาะ อันเป็นอันนี้ครับ ขอบคุณอ้ายเทียวหลายๆ เด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับ พี่น้องครับ ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ ตื่นเช้ามานะครับ แต่เช้าๆ นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ มาศึกษาเบิ่งนะครับ แนวทางนี้ครับ ถือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับผมนะครับ ผมกะเพิ่งรู้นะครับ ที่ได้เพิ่งได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ กระบวนการต่างๆ แบบนี้นะครับ ผมเกิดมาในยุคที่พัฒนาไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าโครงการอีสานในความทรงจำของอาจารย์ศรีคันโซนะครับ เป็นโครงการที่ดี ชวนให้พี่น้องย้อนคิดถึงอดีตตั้งแต่เก่าแต่ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกคนครับ รวมถึงตัวผมเองก็เป็นลูกชาวนา เกิดมาบนพื้นเพของคนอีสานนะครับ ขอให้พี่น้องสู้ๆ ครับ อดทนครับ ทุกอย่างมันสิดีครับพี่น้องครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลถิ่น พี่น้องที่จากอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ผมเชื่อว่าทุกคนอยากกลับบ้านครับ แต่มันยังบ่ถึงเวลา สักมื้อหนึ่งครับ นาฬิกาตรงกัน เฮาควรสิได้หวนกลับคืนมา กลับมาบ้านเกิด กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับอีพ่ออีแม่นะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวเอทีมงานบ้านนาขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ